หนึ่งสองสาม
เธอเป็นมากกว่ารักไม่เป็นเขาเพิ่มเสียงเพลงกันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสคริปต์นะ
ทำไมมันร้องไม่ตรงอ่ะ
ทางชีวิต
อ่ะ
เพื่อตามหาและหลอคอยเธอมาแสนนาน
มันไม่รู้อ่ะอาจจะมา ไม่ตั้งใจเรียนของ
และสุดท้ายก็เจอ
เดี๋ยวเราเปิดในแรปก่อน
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจอ้าวสลุสลุสลุ
เฮ้ยเนื้อเนื้อร้องอยู่ไหนอ่ะ นี่ <laughs>
เอ้า
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันยอมเจอเลย
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
ว่าอยากแทงแม่งวะ ต้องต้องร้องเพลงข่มมันหน่อย และประมูลดูต้องรู้จักกูดี อ๋อพี่ซ้ายเดี๋ยวหนูต่อเดี๋ยวหนูสานต่อละกัน
ถ้า ถ้าคุณผู้ชมมันก็มีแค่
แล้วดิ เธอวิ เว
มาเวลานี้ไม่รู้เอ้า แต่ลูกก็อยู่แหละอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะเรียนใช่ไหม
ว่าไงแค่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 ขึ้นท่อนแรกมันหวั่นเลยอะแค่มันได้ยินเพลงอะ
เธอเธอเอายังอ่ะเธอเดี๋ยวเธอจะเปิดเพลงยัง
เจอกูมึงแย่ถ้าเกิดพี่ว่าเขาไฟเขียวไอ้สัตว์
ไม่ใช่เธอเอามากกว่ารักอ่ะ
มึงเจอเอ้าไม่ใช่เหรออ๋อโอเคโอเคโอเคเอาดิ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  นับเธอนับวีนะเขาจะเปิดเพราะเขามีจอเดียว
อ่ะเธอเอายังขอของของเธอนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
เธอเป็นมากกว่ารักไม่เป็นเขาเพิ่มเสียงเพลงกันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสคริปต์นะ
<laughs> ทำไมมันร้องไม่ตรงอ่ะ
ทางชีวิต
อ่ะ
เพื่อตามหาและหลอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ
มันไม่รู้อ่ะอาจจะมา ไม่ตั้งใจเรียนของ เดี๋ยวเราเปิดในแรปก่อน
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจอ้าวสลุสลุสลุ
เฮ้ยเนื้อเนื้อร้องอยู่ไหนอ่ะ นี่ <laughs>
เอ้า
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันยอมเจอเลย
จะเอาเธอ
แต่เพราะเวลา
อะ
ทำให้ผ่านการเจรจา
อะ อะ
ผ่านรถผ่านจะทำให้ประชากรไม่ใช่เทวดา
จะ อะ อะ อะ
บางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าถีบผมเลยชอบให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องมาอีกผมเลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่แสนสดมันสิเอาให้
อะ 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 จะ อะ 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 ท่านรัวท่านรัว คือปล่อยคนดูร้องเหรอ
ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมสามารถทำดินเนอร์แล้วก็พาเธอไปเช็ดซิลเวอร์พาเธอไปช้อปปิ้ง
นี่แกละอะอะเธอ
เจอแต่อยากจะมีเธอในยามแก่ผมไม่เคยเจอดีเอาความเครียดหมดทิ้งลงไปที่บาร์เพลงเพลงนี้ได้ในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ บางวันผมต้องตาแฉะเพราะคิดถึงตามแต่
ที่เคยตามแตะลายผมอันนี้เธอ
ไหล่ผม เทโค้กใส่ผมเธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่เธอต้องน่ารักใส่ผมไว้ทุกวัน
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือคือชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแตะ
และสุด
เจอ
เธอเธอเธอเปลี่ยนบ้างดิเดี๋ยวเดี๋ยวเขาร้องแล้วเราเธอแรป
ว่าเธอคือทุกอย่างอ่าได้ได้
โอเคป่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาให็ม่
เต ม
เธอเธอเริ่มไปดิ
หัวใจไอยเอาจะร้องไม่จบเลยเอาอีกทีอ่ะอ่ะอ่ะ
เริ่มไป
เธอนับเธอนับ
เธอเอายัง
เธอนับนับ
หนึ่ง สองสาม
ไม่ขอไม่ขอไม่
เธอเธอกดเริ่มตอนซ้ำนะเฮียป่ะ หนึ่งสองสาม
ไม่ร้องอ่ะเธอ เขาว่ามันของเขามาถึงแล้วนะ
เอาคนละ
เชิญไหนนี่
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
ฮะ
หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนมตอนเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าพอวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ่ะบางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าถีบผมนะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีด
เอะ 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 เอะเยาเยา เอ๊ะ เอ๊ะ
มือขวาจับกีตาร์ดีด
โย
ร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาไอ้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่
โย โย โย
winner ให้เธอมาก่อนฤดูของ winter ผมไม่ได้ลองผมอยากจะมีเบอร์แต่ผมนอนสมาธิเธอมาเดินไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น
ว้า วจะร้องเหมือนต้นฉบับเลยเอ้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 ย
silver
ว้า
เฮ้ยแล้วก็คอมค้างคอมค้าง มามาเถอะ มีความสุขจนตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่เคยคิดจะคิดแค่ทั้งหมดทั้งหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้ในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ
เออ
ผมก็ตาแฉะเพราะว่าคิดถึงคนที่เคยตาแตะลายผม
ทำไมลูกผมเยอะจัง ลายผม
โค้งใส่ผมเธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่ว่าเขาต้องทำเพราะว่าเขามีหนี้ของร้านโยโย่
เธอไม่มากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ
ที่เราพร้อมไม่เอาคอนเทนต์เลยนี่หว่า
จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือ นี่เขาร้องให้เธอฟังเลยนะเนี่ย
เหมือนต้นฉบับเลยอะเอาตรงๆเลยเหมือนต้นฉบับเลยเวลาเธอร้องอะ
เหมือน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 คือแบบเพราะอยู่ป่ะเพราะอยู่ป่ะ
แต่เธอเธอเพราะกว่าต้นฉบับ นาสนีวัตสันมาเองอะ
<laughs> เฮ้ยเธอคือใครอะ อะไรอะไรคือวสันต์อะ
เอาก็ต้นฉบับไง เอาไม่ใช่อัศนีวัตสันเหรอ
คือใครอะ
เอ้าก็คนต้นฉบับไง
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดมิดคอก่อนมิดคอของทะเลอะโคตรเพราะเลยเธอ เธอเธอมี contact
คนแรปเขาว่าคนแรปเลยแรปแรปชัดนะคนแรป
คอนเธอไม่เธอเธอมี contact ทะเลป่ะแบบว่าเสียงหล่อมากน่าติดตามอะ เดินไปไหนอะ
หนูก็อยากเดินกลับ
แต่แบบว่าทะเลก็ร้องเพราะนะแต่แบบว่าโจนาธานน่ารักร้องเพราะกว่า
เอ้ยจริงเอ้ยทีร้านก็เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว
<laughs> เธอร้องดิมิดคอเนี่ย เธอร้องดิมิดคออ่ะ
ให้ให้เขาร้องเหรอ
ไหนน่ะเธอร้องดิเนี่ยเธอไม่เธอไม่เริ่มมา
อ๋อ
นี่เขา cover ของโจนาธานเลยนะอ่ะเธอเธอจะกดเริ่มยังอ่ะ
กดรับเอารับนับนับดิ
อ่ะ แล้วแล้วเธอร้องของทะเลเขาร้องของโจนาธานคิดว่า
โอเคเฮ้ยอย่างนี้ได้เลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เธอเป็นเหรอไม่ใช่คนละเพลง
เธอมันยังไม่ขึ้นเลย
คนละเพลงคนละเพลงด้วยที อันนี้หยอกอันนี้หยอกมุก นานไป
อืม <laughs>
ไม่ดีเลยเอางานไม่พูดจาอุ๊ยเหมือนต้นฉบับไปเวลาไฟ ร่างร่างใจเจนนี้นา คนดีฉันมันแย่ทำให้เธอเลือมลา ดวงใจฉันทุกทน
แต่ว่าใส่หูพอจะเป็นแรปเปอร์ได้ไหมคะ
วอนให้เธอโทรกลับมา
ฟังเธอหาอย่าพูดจา
เฝ้าโทรหาอย่าพูดจาให้เข้าใจยะ ยะ รับฟังเสียงของคน รักเธอจะได้ อุ้ยหูเสียงโคตรสูงอ่ะ
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย
หน่อย อย่าปล่อยให้หอยน้ำตาคอยด้วยใจลา
ใช่ค่ะ
สุดที่รักเธอโทรมา
โย่ โย่ โย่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 เอาเธอร้องดิ
อย่าปล่อยถอยรอนานๆอย่างนี้เลย
เธอไปเดี๋ยว